ตีตัน สิพาไอเที่ยวเมืองอุดร
เดี๋ยวอุดรรับแสงแดด เวลาแล้วครับผม เอา <laughs> ใจล่าแหละครับพี่น้อง เออ นะครับผม วันนี้บรรยากาศดีมากนะครับผมอยู่ที่บ้านเชียงนะครับ <laughs> เดือนสองไม่รับแสงแดด เออ <laughs> เอออ่ะอ่ะ ไปค่ะ ยาน้ำข้นเองละเรียงหลาย <laughs> เดี๋ยวอุดรอ๋อคือว่าเป็นวะ เออแต่ล่าแหละครับผม
อีโดกับอีโดแล้วการเจอที่ก่อนการที่เจอ อะไร
<laughs>
แถวธิดารองเท้า เอาไปก็บอกจะเอามาเนี่ย
เออ
เอาดูเอาดู ตีตัน ตีตัน
<laughs>
ตีตัน สิพาไอเที่ยวเมืองอุดร
เดี๋ยวอุดรรับแสงแดด เวลาแล้วครับผม เอา <laughs> ใจล่าแหละครับพี่น้อง เออ นะครับผม วันนี้บรรยากาศดีมากนะครับผมอยู่ที่บ้านเชียงนะครับ <laughs> เดือนสองไม่รับแสงแดด เออ <laughs> เอออ่ะอ่ะ ไปค่ะ ยาน้ำข้นเองละเรียงหลาย <laughs>
สิพาไอเที่ยวเมืองอุดร
เดี๋ยวอุดรอ๋อคือว่าเป็นวะ เออแต่ล่าแหละครับผม
อีโดกับอีโดแล้วการเจอที่ก่อนการที่เจอ
อะไรอาย
แถวนี้ดารองเท้า
เออ
เอาดูเอาดู
ตีตัน ตีตัน